สวัสดีครับ ผมซินแสหลี่หมงนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพุธที่เจ็ดนะครับ เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะครับ วันนี้ก็ จะมาไร้พยากรณ์นะครับ ว่า ท่านใดเกิดราศีอะไรในช่วงของสัปดาห์นี้จะมีเรื่องอะไรเด่นบ้างนะครับ ก็พิมพ์มาสักนิดนึงว่าคุณเกิดราศีอะไรนะครับ ราศีอะไรเช่น เมษ พฤษภ เมถุน กรกฎ สิงห์ กัน ตุล พิจิก ธนู มังกร กุม แล้วก็ราศี มีนนั่นเองนะครับ ก็ก่อนอื่นก่อนใดก็ขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับ ผลงานผมมาโดยตลอดหลายๆปีนะครับ ก็ขอขอบคุณณตรงนี้นะครับ แล้วอย่างหนึ่งวันนี้นะครับ ช่วงของสัปดาห์นี้ต้องระวังเรื่องฝนฟ้าอากาศนะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ช่วงเวลานี้ก็จะมีเรื่องของฟ้าฝนนั่นเองนะครับ ก็ต้องปรับตัวกันเยอะหน่อยนะครับรวมไปถึงเรื่องของโรคระบาดโควิดด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยจะ ปกติดีเท่าไหร่นักกันนะครับ แต่ก็ เรียกว่าต้อง เฝ้าระวังกันเอาไว้นะครับ แต่ก็อย่าพึง เอ่อกลัวจนเกินไปนะครับก็คือให้เราอยู่ในความไม่ประมาทนั่นเองไปไหนมาไหนต้องมีแมสปิดปากแล้วก็ทิ้งระยะห่าง อย่างน้อยๆสักเมตรครึ่งนะครับเมตรครึ่งหรือเมตรหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับหรือไปถ้าเลือกได้ก็หาสถานที่ที่จำนวนคนไม่ชุกชุมหรือจำนวนคนที่ไม่ต้องมากเกินไปนะครับแล้วอย่างหนึ่งเวลาไปไหนมาไหนช่วงเวลานี้ก็ต้องติดร่มไว้สักหน่อยก็ยังดีนะครับเพราะว่าสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับสุขภาพจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะฮะ ผมนะครับก็รับดูดวงนะครับ หลายศาสตร์ด้วยกันนะครับก็คือวันเดือนปีเกิดลายมือโหงวเฮ้งไพ่ยิปซีนะครับแล้วก็ เอ่อ ศาสตร์ใบไม้จิตสัมผัสนะครับแล้วก็เรื่องของ พุทธคุณพระเครื่องด้วยตรวจเช็คได้นะฮะก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อทั้งหมดนะครับก็รับดูดวงแล้วก็ปรึกษาปัญหาต่างๆเช่นทั้งเรื่องของปัญหาชีวิตเรื่องของปัญหาในการ ลงทุนต่างๆเราก็ยินดีให้คำปรึกษาด้วยเช่นกันนะครับ ก็เดี๋ยว จำนวนคนเริ่มเข้ามาใน จำนวนหนึ่งนะแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะพยากรณ์นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากันนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะพยากรณ์ แบ่งเป็นทั้งหมดสี่กลุ่มนะครับในหนึ่งกลุ่มจะมีทั้งหมดสามราศีนะครับว่าในแต่ละกลุ่มจะหนักไปเรื่องของอะไรและจะเด่นไปเรื่องของอะไรนั่นเองนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่บางท่านช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับไปยังกลุ่มต่างๆรวมไปถึงคนที่พิมพ์เข้ามาก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับแล้วก็ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับผ่านวิกฤตการณ์แย่ๆให้กลับมาดีขึ้นนะครับก็ขอเป็นกำลังใจช่วยนะครับก็ขอขอบคุณ ด้วยจริงๆนะครับผม แต่คนไหนต้องการอยากจะดูดวงกับผมก็ติดต่อมาได้นะครับแอดเบอร์แอดไลน์เข้ามาได้นะครับผมทิ้งเบอร์โทรทิ้งเอาไว้อยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวกำลังจะเริ่มนะครับนี่ก็เป็นกลางสัปดาห์นะครับก็คือวันพุธนั่นเองนะครับ คุณเกิด ราศีอะไรช่วยพิมพ์เข้ามานิดนึงนะครับช่วยพิมพ์มานิดนึงนะฮะ เดี๋ยวผมจะเริ่มแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มแล้ว นะฮะ เริ่มจากกลุ่มแรกก่อนนะครับ กลุ่มแรกเนี่ยตอนนี้ถ้าคุณมีความทุกข์เรื่องของการเงินหรือ การที่เราให้ใครยืมเงินหรือตอนนี้เราติดหนี้ใครอยู่ รอคอย ช่วงสัปปลายสัปดาห์นี้ก็คือประมาณวันศุกร์วันเสาร์เดี๋ยวจะมีข่าวดีเข้ามาได้รับการอุปถัมภ์นะครับในกลุ่มแรกนะครับกลุ่มแรกก็คือจะมี ราศี เมถุน พิจิกแล้วก็ราศีกุมนั่นเองนะครับก็คือตอนนี้ถ้าคุณมีปัญหาการเงินอยู่รู้สึกไม่ค่อยมีกำลังใจในเรื่องของการเงินนะครับปลายสัปดาห์นี้จะมีเรื่องเด่นก็คือเรื่องของคนช่วยเหลือและผู้อุปถัมภ์นะครับจะเป็นผู้หญิง ที่โตกว่าคุณหรือมีศักดิ์ที่สูงกว่าคุณ หรือเป็นนายคุณที่เป็นผู้หญิงถ้าไม่ใช่เป็นผู้หญิงก็เป็นผู้ชายที่อ่อนโยนก็ได้แต่ต้องเป็นคนที่มีตำแหน่งที่สูงกว่าคุณนะครับอายุเยอะกว่าหรือมีศักยภาพฐานะที่ดีกว่าจะให้คำช่วยเหลือคุณแต่ถ้าคนไหนเป็นเจ้าหนี้อยู่คุณจะได้ เรื่องของ ได้เงินคืนกลับมานั่นเองนะครับ โดดเด่นที่สุดในกลุ่มนี้ก็คือราศีพิจิกนั่นเองนะครับราศีพิจิกจะเด่นนิดนึงถ้าเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับแต่ถ้าเกิดเกี่ยวกับเสริมดวงสักนิดนึงพยายามช่วงนี้พยายามให้ไป เออเขาเรียกว่า เน้นไปเกี่ยวกับเรื่องของ งดทานสัตว์ปีกในสัปดาห์นี้นะครับในสัปดาห์นี้จะเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าเป็นไปได้ให้ไปปล่อยนกหรือให้ไปให้ทานนกนะครับคุณจะได้รับ อิสรภาพ นะครับอิสรภาพหรือคุณต้องไปปล่อยปลาหรือให้อาหารนกอะไรทำนองนี้นะครับแล้วจะเป็นเรื่องที่ดีเสริมราศีในกลุ่มนี้นะครับก็คือมีราศีเมถุนพิจิกแล้วราศี กุมนั่นเองนะครับก็คือ เด่นที่สุดก็คือราศีพิจิกนะครับผมผมขาผ่านกลุ่มแรกไปนะครับจะเด่นเป็นเรื่องของ การเงินจะได้รับการช่วยเหลือหรือได้รับการอุปถัมภ์นั่นเองนะครับต่อมานะครับกลุ่มต่อมา เป็นกลุ่มที่สองแล้วนะครับ จะเด่นเป็นเรื่องของอะไร จะเด่นไปเรื่องของอุปสรรคในการ ลงทุนจะเหนื่อยหน่อยนะครับจะเด่นมากนะครับแต่ว่าถ้าคุณมีความมุมานะ หรือมีความตั้งใจอย่างแท้จริงคุณจะประสบความสำเร็จในการลงทุนอาจจะตอนนี้มีความรู้สึกว่าลงทุนไปแล้วเงินจะจมเช่นคุณเพิ่งถ้าสมมุตินะครับคุณเพิ่งซื้ออ่าเสื้อผ้านะครับหรือคุณกำลัง เขาเรียกว่ากำลังที่จะ ลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับคุณต้องตั้งใจนะครับในกลุ่มนี้นะครับก็คือมีราศี พฤษภกันแล้วก็ราศีธนูนะครับพฤษภกันแล้วก็ธนูนั่นเองนะครับแต่คุณต้องมีความตั้งใจนะครับแล้วก็มีความมุ่งมั่นนะครับผมปัญหาอุปสรรคจะผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับก็คือราศีที่บอกไปนะครับก็คือราศี พฤษภกันแล้วก็ทาธนูนั่นเองนะครับเด่นที่สุดแล้วก็ มีภาษีที่ดีที่สุดก็คือราศี ธนูนั่นเองในกลุ่มนี้แต่คุณต้องมีความตั้งใจนะครับตั้งใจกับอุปสรรคให้ดีๆนะครับแล้ว ปัญหาทั้งหมดจะออกมาเป็นผลดีนะครับเหนื่อยหน่อยแต่คุ้มค่าขอให้คุณมุ่งมั่นอย่างดีนะครับจะได้ทั้งเด่นเรื่องของการงานด้วยและก็เด่นเรื่องของการเงินด้วยนะครับแต่ไม่ได้มาแบบฟรีๆนะครับต้องแลกด้วยความตั้งใจมุ่งมั่นและก็มีความขยันอดทนนั่นเองนะครับแต่อุปสรรคจะผ่านพ้นไปได้นะครับแต่ต้อง เออเอาสติด้วยนะครับใจเย็นๆนะครับ แต่ต้องมีใจมุ่งมั่นนั่นเองนะครับ กลุ่มที่สองผมขอผ่านไปนะครับ ต่อมากลุ่มที่สามแล้วนะครับกลุ่มที่สามแล้วนะครับ กลุ่มที่สามเนี่ยตอนนี้ขาดกำลังใจ นะครับขาดกำลังใจหรือขาดที่พึ่งนะครับให้ผมแนะนำนะครับ ให้กลับไปอยู่ในจุดที่คุณเคยคุ้นเคย นะครับคุ้นเคยนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าราศีอะไรนะครับในกลุ่มนี้ถ้าเกิดตอนนี้คุณมีเรื่องน้อยอกน้อยใจ หรือเกี่ยวกับเรื่องของการค้าให้คุณกลับไปหาจุดเดิมก็คือหาลูกค้ากลุ่มเดิมๆลองไปคุยใหม่นะครับเราก็อาจจะต้องยอมซื้อใจอ่ะเราอาจจะต้องมีของฝากของขวัญเข้าไป นิดนึงนะครับเพื่อซื้อใจลูกค้าคุณนะครับที่คุณเคยเสนอมาคุณลองย้อนกลับไปนะครับแล้วคุณจะประสบความสำเร็จต่อให้คุณเป็นลูกจ้างประจำหรือคุณเป็นเจ้าของกิจการคุณลองกลับไปจุดจุดเดิมๆแต่ถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องของงานไปเกี่ยวกับเรื่องของอย่างอื่นนะครับให้คุณกลับไปแหล่งกำเนิดเรื่องก็คือพื้นเดิมก็คือเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัยเดิมของคุณนะครับหรือพื้นเพที่คุณเกิดมาเช่นคุณเป็นคนเกิด จังหวัด ใดจังหวัดหนึ่งให้คุณกลับไปไหว้ ศาลหลักเมืองที่คุณเคยเกิดแล้วจะเป็นเรื่องดีนะครับแต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็ไปไหว้ศาลหลักเมืองที่คุณอยู่ปัจจุบันไปก่อนนะครับแต่ถ้ามีโอกาสคุณต้องกลับไปอยู่จุดเดิมนะครับที่เคยคุ้นเคยและจะแก้ไขปัญหาที่คุณมีอยู่ได้เป็นอย่างดีนะครับกลุ่มนี้ก็คือมีราศีเมษสิงห์ แล้วก็ราศีมีนนั่นเองนะครับปัญหาที่มีอยู่เพราะว่ากำลังใจมีน้อยหรือมีเรื่องน้อยอกน้อยใจในเรื่องของการเงิน นะครับเพราะว่าบางทีเราให้คนอื่นเขายืมแต่เรายังไม่ค่อยได้คืนมาก็คือช่วงเนี้ยทำคุณคนไม่ค่อยขึ้นเหมือนช่วยแล้วเหมือนเราเป็นการบริจาคไปอ่ะ คือได้แล้วไม่เคยได้อะไรกลับมาเลยนะครับก็คือมีราศีเมษสิงห์แล้วก็ราศีมีนนั่นเองนะครับกลุ่มนี้ เด่นที่สุดแล้วก็เหนื่อยน้อยเหนื่อยน้อยหน่อยใช้คำว่าเหนื่อยน้อยหน่อยก็คือราศีมีนนะครับโดดเด่นที่สุดก็คือราศีมีนนั่นเองนะครับก็ กลุ่มนี้อาจจะต้องกลับไปอยู่จุดเดิมหรือไม่หาลูกค้ารายเดิมๆที่คุณเคย คุ้นเคยหรือเคย เจรจาแล้วอาจจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จแต่คุณลองกลับไปใหม่แล้วก็ทบทวนในสิ่งที่เรา คุยหรือเจรจาไปและทุกอย่างจะออกมาเป็นผลดีนั่นเองนะครับ กลุ่มนี้ก็จะโดดเด่นในเรื่องของ เอ่อ การที่เราต้องไปติดต่อเราใช้มนุษยสัมพันธ์ที่ดีแล้วจะออกมาเป็นผลดีนั่นเองนะครับกลุ่มนี้โดดเด่นที่สุดก็คือราศีมีนนั่นเองนะครับต่อมากลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับกลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับ จะโดดเด่นเป็นเรื่องของอะไร โดดเด่นในเรื่องของการเดินทางหรือต่างถิ่นต่างแดนหรือลูกค้ารายใหม่ๆถ้าคุณเป็นเจ้าเจ้าของธุรกิจคุณต้องพยายามหารายใหม่ๆขยันน่ะต้องใช้ความขยันแล้วไม่ควรเกี่ยงงานไม่ควรเกี่ยงลูกค้า คืออย่าปฏิเสธอะถ้าลูกค้าต้องการอะไรอย่าปฏิเสธแต่ขอพิจารณาก่อนสมมุติสินค้าเราเนี่ยต้นทุนมันหนึ่งร้อยบาท แต่เรา เอ่อขายไป เขาเรียกว่าอะไรเราตั้งขายไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่ลูกค้าดันต่อหรือหนึ่งร้อยยี่สิบ เราต้องบอกว่าโอเค เราอย่าเพิ่งรีบปฏิเสธลูกค้าแต่เราใช้วิธีเลี่ยงว่าขอเวลาตัดสินใจก่อน นะครับตัดสินใจก่อนแล้วจะดีนะครับแต่เราพยายามขยันวิ่งเต้นแล้วคุณจะประสบความสำเร็จถ้าเกิดตอนนี้คุณมีปัญหาเรื่องการงานคุณลองพยายามวิ่งสัก สามสี่ ที่เดี๋ยวคุณจะได้คำตอบนะครับเปลี่ยนที่เปลี่ยนลาย นะครับเปลี่ยน ลายการลูกค้านะครับหรือเปลี่ยนสินค้าสัก สามสี่ ออเดอร์นะครับหรือสินค้าใหม่ๆเข้ามาดูนะครับแต่อย่าเพิ่งลงทุนนะครับเปลี่ยนโดยโดยใช้รูปในการเสนอสินค้าแล้วจะออกมาดีนะครับ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะฮะกลุ่มนี้นะครับ จะมีราศีกรกฎ ราศีตุลแล้วก็ราศีมังกรนะครับแต่จะมีเรื่องของการขยับขยายทางธุรกิจที่ดีขึ้นหรือจะมีงานมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ถ้าเราไม่เกี่ยงอะไรกับงานหรือผลกำไรมากนักคุณจะอยู่กับมันได้โดยที่มีความสุขนั่นเองอาจจะกำไรน้อยหน่อยแต่พอจะอยู่ได้ก็โอเคนะครับ ก็คุณจะมีโชคกับ การเดินทางนะครับให้ไปไหว้ วัดที่เราไม่ค่อยได้ไหว้นะครับคุณจะมีโชคเข้ามานะครับหรือคุณไปติดต่อการค้าอะไรกับใครสถานที่ไหนแล้วเขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นลองไหว้ก่อนนะครับไปไหว้ก่อนเช่นเราจะไปติดต่อในโรงงานนี้หรือสถานที่นี้คุณก็ไปไหว้ศาลเจ้าที่เจ้าทางของเขาก่อนนะครับคุณเผื่อมีโชคลาภด้วยนะครับก็ลองทำดูนะครับเรื่องตรงนี้อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องลองดูก่อนนะครับก็ลองเพราะเป็นเรื่องของความเชื่อนะครับเชื่อไว้ใช่ว่านะครับก็ถ้าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใจสะอาดสักอย่างตั้งใจด้วยความสัตย์จริงนะครับคิดดีทำดีย่อมออกมาเป็นผลดีนะครับในกลุ่มนี้โดดเด่นที่สุดก็คือราศีตุลนั่นเองนะครับขยันเข้าไว้นะครับแล้วถ้าเกิดคุณอยากจะมีโชคในกลุ่มนี้ก็อย่างที่บอกไปถ้าคุณไปแหล่งสถานที่ไหนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณจะต้องไปติดต่อเจรจาการค้า ต่างๆหรือเกี่ยวกับงานของคุณให้ไหว้ก่อนแล้วลองตั้งใจอธิษฐานจิตนะครับคุณจะได้ทั้งโชคลาภแล้วแถมได้ทั้งงานด้วยนะครับกลุ่มนี้ก็ จบไปนะครับก็คือมีราศีกรกฎราศีตุลแล้วก็ราศีมังกรนั่นเองนะครับก็ ผมนะครับซินแสหลี่หมงนะครับก็ขอจบการพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้โอกาสหน้าถ้าผมมีโอกาสมีเวลาก็จะกลับมาไลฟ์พยากรณ์ใหม่ครั้งหนึ่งนะครับแต่ถ้าคนไหนตามไม่ทันจริงๆก็ฟังย้อนหลังนะครับแต่คนไหนต้องการดูดวงกับผมเป็นการส่วนตัวก็แอดเบอร์แอดไลน์เข้ามาได้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามผลงานผมมาโดยตลอดนะครับก็เอาไว้โอกาสหน้านะครับผมจะมาไลฟ์พยากรณ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนากันทุกท่านเลยนะครับ ครับสวัสดีครับ